ใบตะไคร้เดี๋ยวนี่ใครจะกินใบตะไคร้เอ่ยใครจะกินใบตะไคร้ มาบำรุงด้วยปะเนี่ย
ใครจะกินเอ้ยจะกินใบตะไคร้ฮะให้กูกินก่อน
เดี๋ยวตามคิวตัวเป็นเมียกินที่หลัง วางลงเดี๋ยวนี้ ใบตะไคร้วางลงเดี๋ยวนี้ สากสากสากมากินใบตะไคร้สาก
ว่าไงนะ มากินใบตะไคร้ได้เร็วมันต้องครบคนมันจะกินได้
อ้าวพร้อมนี่กูใส่ก้อนเลยใส่ก้อนในเปียบ โอ้ย สวย
เอา วางลงแล้วบ่ กินกันดอก
ระวังมันบาดลิ้นเด้อ
ให้ฉันกินด้วยนี่ แบ่งกันคนละครึ่ง อืม มันแซ่บมันนัวจังเลย ได้มาจากกกเลยนี่ก็หอมดีแต่กกนี่ อืม มันย่อยๆ หวาน หอม อืมมังสวิรัติ ศาสตร์ก่อนไปเลยรถเสาร์ไว้นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง
พระเจ้าอิ่มไหมเหรอเจ้ามาอีกคำเร็วเจ้า เอาเจ้า อีกคำอีกคำ เร็ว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  อีกคำก่อนเนี่ยเอาเร็ว แหลกกับมันกันนัวอยู่กินไปหลังๆมันกันเลียน
อ่ามันเบิดมันจะทอนไหมล่ะของหายากแค่นี้ ไม่ใช่จะเก็บมาได้
โอ้มันคาดแขวไป นั่งนั่งกินดีๆนั่งกินดีๆนั่งกินดีๆ
นั่งแล้วค่ะ
เอาอีนี่มันก็กินโปมแต่ เดี๋ยว โอ้ย มึงดมหาจะแตกบาดดังจากบาดนะเรากินตั้งไตก่อน นี่ กินตัวตั้งไตนี่มองนี่จะมีประโยชน์ เอ๊บนี่ต้องกินมองนี่กินแล้วจะปากสีหอมสดชื่น ไม่ต้องไปอมลูกอม
เป็นมึงกินซุปปากมันก็ยังขี้นี่ล่ะ
อืม เฮ้ยข้าแขวเว้ย
ข้าแขวคือกัน
สากอิ่มแล้วละสาก ยำโอ้ย ทั้งกินทั้งหำออกไปเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมาหาเบิง เดี๋ยวแป๊บนึง การมันไปปลายบุญ นี่เรามองแซบ
บาดลิ้นเลย
โอ้ข้าแขวข้าแขว กูลามาแบ่ง <laughs> นี่ นี่ละหอมอืมปากกินละปากแล้วหอมมาเลย นี่ละจุดขายมันน่ะ หรือจะผลิตยาอมตะไคร้วะ เอากินก่อน กินอีก มันอิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้วก็ไปลูกกูจะแตกผู้เดียวดอก ไปอีหลีติ เอ้ามาผู้เดียวก็ได้ดอก บ่ได้ย่านเด้ อืม แซ่บเสย นี่ คนเดียวก็อร่อยได้อืม เน้นปากหอมมานี่ นี่แหละค่ะการแปรงฟันของฉัน ทำไมถามว่าฉันฟันเหลือง ไปละอิ่ม
เอาพอแล้วเหรอ พอแล้วใช่ไหม พอแล้วใช่ไหม
อ๋ออีกจักหน่อยก็ได้สัน
พอแล้วใช่ไหม อีกสักคำไหม โอ้หามึงให้ว่าจะกินอีกสักคำไหม
หิวข้าวแล้วแบง
แปรงฟันแล้วก็ไปกินข้าวทีเนี้ย มันต้องสลับกันกับคน วางไว้นี่นะใครจะกินอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวก็ดึงเฮีย ก็ไปมันลูก ก็เป็นแม่แบบ
<laughs> ทำแม่เลย
ไม่ยังกินยังเฮียมาดิฮะเลือกหลาย
สมาสัวเนาะ
แซ่บคัก ทุกเช้าตอนตื่นนอนต้องย่ำใบตะไคร้ จะได้เสียงสดชื่นเห็นไหมตอนนี้เสียงแหบอยู่